สวัสดีค่ะ สวัสดีจาก Poland ค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันที่สดใสมีแสงแดดอากาศค่อนข้างจะหนาวข้างนอกวันนี้ติดลบ อากาศข้างนอกติดลบนะคะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นข้างนอกกันวันนี้วันอาทิตย์ นี่เห็นคนเดินเล่นข้างนอกจูงม้ากันเยอะแยะ วันนี้จะออกไปเดินเล่นข้างนอกด้วยวันนี้วันอาทิตย์ วันนี้ไม่มีงานนะคะหยุดงาน กินข้าวเช้ากันก่อนค่ะเติมพลัง เติมพลังกันก่อนข้าวเช้ากันก่อนนะคะ ข้าวเช้าก็มีก็หมูกรอบเหมือนเดิม หมูกรอบไก่จะมากอย่าง กินข้าวเยอะไหม ข้าวเยอะว่าหมูไก่ต้องกินเยอะ หมูต้องกินแต่ข้าวมันเยอะมาก แน่นแป้ง น้ำซุปก็หนาน้ำซุปเลย ข้าวไม่ร้อนเลยไปเวฟเอ้ย เราเอาข้าวไปเวฟกันแต่นี่เวฟมาแล้วเราแบบ ว่าอันอากาศข้างนอก แดดดีมาก หลังบ้านหลังนั้นมีแสงแดดแต่ว่าเดินต้องเดินไปเท่านั้นเราไปนะ ไม่ไกลนิดเดียว ที่มีแสงแดดก็ประมาณอยู่แถวกาเลนะ นี่อากาศสภาพข้างนอก ลมแรงเห็นไหมดูต้นไม้สิต้นไม้ ลมแรงมากนะข้างนอกนะตอนนี้ ลมแรงมากค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเที่ยวข้างนอกกันดีวะ วันนี้วันอาทิตย์วันที่สดใส อ๋อนี่ยังไม่ได้ดับจานที่ นี่ยังไม่ได้ดับจานที่นี่ล้างจานเนี่ยมาคืน ใช่เครื่องล้างจาน เครื่องล้างจานที่บ้าน ไม่ต้องล้างเอง แต่นี่ยังไม่ได้ดับจานที่อ่ะอย่าต้องดับจานก่อนถึงจะออกไปข้างนอกได้ ข้าวนี่ก็ได้แล้วจ้า ที่มีความรู้สึกว่าข้าวนี่มัน พอเวฟเมื่อกี้เนี่ย พอนี่ได้มานั่ง ทำไมมันเย็นเร็วจังอะ มาแล้วมาแล้วข้าวนี่ กินข้าวกันก่อน เติมพลังกันก่อนค่ะ เติมพลังเช้าวันอาทิตย์ เนี่ยเจลา วันอาทิตย์ใช่ไหมเนี่ยเจลา บอกแล้ว 1 สัปดาห์มี7 วันนี่ก็ต้องถ่องด้วยนะขออะไรไหม บางที่มีไปร้านค่ายของมือสอง มันจะมีป้ายติดไว้เลยว่า วันจันทร์ลดกี่เปอร์เซ็นต์วันอังคารลดกี่เปอร์เซ็นต์วันพุธลดกี่เปอร์เซ็นต์วันพฤหัสลดกี่เปอร์เซ็นต์ วันศุกร์ลดมากเท่าไหร่คือเราต้องรู้วันนะ เพราะว่าบางทีนี่ไปนะ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต เห็นไหมไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต การที่เราไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนี่คือลำบากมากนะ ลำบากมากนะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตนี่คือสำคัญมาก แต่ถ้านี่ไปในห้างบางจุดบางห้าง มีนะแต่เราต้องมันข้อใจสัญญาณเขาอย่างนั้นอ่ะ มันต้องกดต้องเข้าไปกด ลงชื่อใช้บริการ นี่ก็จะใช้อินเทอร์เน็ตของตามห้างต่างๆเวลาเข้าห้าง จะไม่ใช้ของตัวเองจะประหยัด อินเทอร์เน็ตนี่หมดเร็วมาก อินเทอร์เน็ตแพงนะ นี่ชอบไปนั่งร้านกาแฟ ร้านเบเกอรี่ เผื่อแล้วก็ถ้าเราอยากจะนั่งร้านน้ำเราก็เข้า Wi-Fi ของเขาบางทีเขาก็บอกว่าไม่มีให้นะ ร้านได้ไม่มีให้นี่ก็ไม่ค่อยนั่งยาว เม็ดมะนาว หมูกล่องมันนี่ใส่ไปทั้งหมด เนื้อมัน10 เส้นเนื้อแดง3เลือดไม่เยอะเลย แต่ก็ยังกินได้เรื่อยๆ นี่ยังไม่ได้ทำสปาเกตตี้เลย ว่าจะทำสปาเกตตี้แต่ก็ไม่ได้ทำสักที นี่บอกไปเลยไหมว่าเดือนนี้นี่ต้องการจะเคลียร์ตู้เย็น อาหารแช่เย็นทั้งหมดต้องกินให้หมด ต้องเคลียร์ตู้เย็นเดือนนี้ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จ ดับจานก่อน ดับจานเสร็จนี่ไม่แน่ใจวันนี้จะทำพายแอปเปิ้ลหรือว่า ไม่ทำดีวะตอนนี้เอาแป้งพายออกมาแล้วเอามาจากตู้เย็น ก็ออกไปเดินเที่ยวก่อนดีวะอากาศเช้าๆมันอากาศสดชื่นอะ อากาศข้างนอกคืออากาศสดชื่นมากนะนี่ไปเดินเที่ยวก่อนดีวะ เดินเที่ยวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาทำพายแอปเปิ้ล โอเคกินข้าวเสร็จดับจานออกไปข้างนอกออกไปเดินเที่ยว เพราะว่าช่วงนี้มัน ไม่มีฝน เมื่อคืนนะนี่คิดว่าวันนี้น่าจะมีหิมะตกเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกตอนที่ตื่นขึ้นมาตี 3ฝนตกนะฝนตกแรงเลยลมแรงมาก นี่ช่วงว่าวันนี้ต้องมีหิมะแน่นอน อากาศดี แสงแดดก็ บางเวลามันก็มีแสงแดด เดี๋ยวไปเดินเที่ยว